สำหรับคนที่อยากได้เสียง sub ที่นุ่มลึกหนักแน่น แค่ sub box ที่ใส่อยู่อาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเพียงพอ วันนี้ผมมาอยู่กับตัวตู้ซับสำเร็จรูปตัวใหม่จาก ALPINE ไม่ต้องตีตู้ ไม่เสียพื้นที่ในการติดตั้ง สินค้าเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาชมครับ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจากร้าน P.ONE car audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับอีกหนึ่งแบรนด์เครื่องเสียงนะครับที่ผมชื่นชอบมากๆ กับแบรนด์ญี่ปุ่นแท้แท้ๆในตอนนี้นะครับ ญี่ปุ่นเหลือน้อยมากๆแล้ว ALPINE นะครับ ALPINE เนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ญี่ปุ่นแบบแท้ๆ ยังไม่ถูก take over นะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับของปี 2025 เนี่ย ALPINE ได้ทำการปล่อยตัว ผลิตภัณฑ์นะครับออกมาหลายรุ่นด้วยกัน ในตัวแรกเนี่ยเป็นลำโพงสำหรับคนรักเสียงเบสที่มีตัว surround ที่แปลกใหม่กับตัว ALPINE Bass Left ซึ่งผมได้ทำการทดสอบเสียงนะครับ เปรียบเทียบกับ ALPINE DM แล้วก็มีการทำคลิปรีวิวแบบละเอียดไว้แล้ว กดดูที่ปุ่มตัว i มุมบนขวากันได้สำหรับในวันนี้เนี่ยยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ออกมาในช่วงครึ่งปี 2025 นะครับ กับตัวตู้ซับสำเร็จรูปขนาด 10 นิ้ว ALPINE PWE-10S4 นะครับ 10 ในที่นี้เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่ามันเป็นขนาดแบบ 10 นิ้วนะครับ จะมีดอกซับขนาด 10 นิ้ว แบบโดนัทเบอร์เฮิมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ ALPINE ติดตั้งอยู่ในลักษณะแบบนี้ ซึ่ง คุณสมบัติหลักนะครับ หรือว่าประโยชน์หลักๆของตู้ซับในลักษณะประเภทนี้เนี่ยกับเรื่องของผลิตภัณฑ์แบบเดียวกันในเครื่องเสียงรถยนต์จากแบรนด์อื่นๆนะครับ ในตู้ซับสำเร็จรูปแบบนี้เนี่ยมันมีข้อดีก็คือไม่เปลืองพื้นที่ในการติดตั้ง ไม่เปลืองยังไงล่ะพี่ มันต้องไปวางเนี่ย มันไม่เปลืองก็เพราะว่าเราสามารถถอดตัวปลั๊ก connect ได้นะครับ ในลักษณะของการเข้าไฟเนี่ยตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวปลั๊กที่เข้าในส่วนของตัวแบตตัว ground แล้วก็ตัวสายรีโมทนะครับในลักษณะแบบนี้แล้วเราก็สามารถถอดตัวปลั๊กสัญญาณที่เป็นเสียงเข้าได้ มันมีความหมายว่าเมื่อเราต้องใช้พื้นที่ของตัวหลังรถนะครับในการขนของเนี่ยเราสามารถถอดตัวตู้ซับสำเร็จรูปตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันเลยละครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสเปคนะครับ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์กันหน่อยว่ามันมีอะไรกันบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ มาถึงเรื่องของสเปคของเจ้า ALPINE PWE-10S4 กันบ้างดีกว่าครับ ในตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องซับที่เป็นขนาดแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะมีเรื่องของพื้นที่กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ความสูงเนี่ยผมจะเปรียบเทียบเป็นด้านนี้แล้วกัน ด้านนี้เนี่ยจะสูงอยู่ประมาณ 25 เซนติเมตรแล้วก็มีความกว้างลักษณะตรงนี้อยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวในลักษณะตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 43 เซนติเมตร เรียกได้ว่าเป็นตู้ซับที่ ผมมองว่ามันไม่กินพื้นที่นะครับ ในตัวนี้เนี่ยจะใช้กำลังขับนะครับอยู่ที่ 200 วัตต์ RMS ก็คือในตัวมันเนี่ยมันจะมี power amp ในตัวนะครับ แล้วก็มีตัววัตต์ peak เนี่ยอยู่ที่ 300 วัตต์ peak ด้วยกัน ลองดูลักษณะของตัวสินค้ากันหน่อยดีกว่าครับ ก็จะมีเป็นดอก sub นะครับที่โดนัทแบบใหญ่ ๆ แบบนี้แน่น ๆ นะครับ ช่วงชักค่อนข้างดี ในตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดแบบ 10 นิ้วนะครับ เท่ากับว่าเราสามารถใส่ตัวดอก sub ขนาด 10 นิ้วได้ โดยที่ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องตีตู้กันเลย แล้วสำหรับในตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นตู้แบบ bandpass นะครับ ฝั่งนี้จะมีตัวรูระบายอากาศในลักษณะนี้นะครับ การทำตู้ที่เป็นแบบ bandpass เนี่ยทำให้ย่านเบสนะครับ เสียงต่ำเนี่ยมันมีความแน่นลึกแล้วก็นุ่มนะครับมากกว่า และตรงข้างๆตัวนี้ก็จะมีเรื่องของตัวไฟเข้าต่างๆ ด้วย เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูในเรื่องของผลิตภัณฑ์ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ ลักษณะของการติดตั้งเนี่ยเราจะติดตั้งเป็นแบบตั้งแบบนี้ก็ได้ ก็จะเห็นโลโก้ ALPINE เป็นแนวตั้งแบบนี้ หรือเราจะตั้งเป็นแบบคว่ำแบบนี้ก็ได้ ตุ้มแบบนี้นะครับ ในช่วงหลังๆเนี่ยผมเห็นว่าร้านเครื่องเสียงรถยนต์แบบ high-end หลายๆร้านนะครับ มักจะรณรงค์กันว่าเราควรติดตั้ง sub box แบบกลับหัวนะครับ เพราะว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ phase นะครับ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของคุณภาพเสียงเบสกันค่อนข้างบ่อย ใน ALPINE ตัวนี้เนี่ยก็เลยสามารถติดตั้งได้ในลักษณะ 2 แบบนะครับ คือแบบตั้งหรือว่าแบบคว่ำในลักษณะแบบนี้ก็ได้ แต่ที่สำคัญเลยไม่ทิ้งเอกลักษณ์นะครับ คือมีโลโก้ ALPINE ดูพรีเมียมมากๆ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวตู้ sub ตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษมากกว่าตัว sub box ทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับ สามารถรองรับความถี่นะครับได้ที่ 20 เฮิรตซ์จนถึง 200 เฮิรตซ์เลย เรียกได้ว่ามันต่ำนะครับมากกว่า sub box ทั่วๆไปที่ลงต่ำได้แค่ 35 เฮิรตซ์ในตัวนี้เนี่ยมันทั้งต่ำนะครับทั้งลึกไม่ต้องตีตู้นะครับและยังสามารถถอดใส่ได้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันปล่อยออกมาได้ไม่ถึง 2 สัปดาห์เนี่ยล็อตแรกของ ALPINE ขายหมดไปแล้ว 20 ตัว 30 ตัวนะครับล็อตใหม่กำลังมา ใครสนใจรีบจองกันได้เลยนะครับแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัวอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่าครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างและความพิเศษของมันยังมีอะไรอีกลองดูกันครับ แล้วผมก็มาอยู่กับตัวอุปกรณ์นะครับของเจ้าตัวกล่อง sub สำเร็จรูปนะครับตู้ sub สำเร็จรูป ALPINE PWE-10S4 นะครับที่เป็นขนาด 10 นิ้วแบบนี้ อุปกรณ์ชิ้นแรกเลยนะครับก็คือตัวพระเอกของเราจะเป็นตัวตู้ sub สำเร็จแบบนี้นะครับขนาดค่อนข้างแบบกำลังดีเลย ในส่วนของตัวสัญญาณเสียงนะครับตัวนี้สามารถรับสัญญาณเสียงเข้านะครับเป็นตัว High Power จากลำโพงคู่ซ้ายแล้วก็คู่ขวาได้นะครับรับเป็น High Power จากสายลำโพงเข้าได้ในลักษณะนี้ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้คุณภาพเสียงที่แบบจัดเต็มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีเป็นตัว สัญญาณเข้าที่เป็นตัวสาย RCA ด้วยเป็น low level นะครับ ก็สามารถต่อเป็นสัญญาณ pre out นะครับออกจากจอ Android ได้ เพื่อทำตัว sub ตัวนี้ และสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จำเป็นมาก ๆ ในการติดตั้งตัว sub box นะครับหรือว่าตัวตู้ sub ตัวนี้ก็คือตัว boost bass หรือว่าตัว knob ตัวนี้ ก็จะมีเป็นตัว power แล้วก็เราสามารถตั้งบิดได้นะครับ เรียกว่าเป็นรีโมทนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ min ตามเข็มนาฬิกานะครับ ไปจนถึง max เลย สามารถเลือกปรับ adjust ได้นะครับ ตามเพลงที่ชอบ เพลงที่ฟังอยากให้ออกมาเป็นแนวไหนก็สามารถใช้ได้ มาพร้อมกับสาย connector ที่แบบยาวโคตรๆแบบนี้นะครับ และสำหรับในตัวนี้เองเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ สี่เหลี่ยมตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือตัวไฟเข้านะครับ ที่เราสามารถใช้เป็นปลั๊กได้นะครับ ก็จะมีเป็น 3 ช่องด้วยกันเป็นแบตนะครับ 12 โวลต์ มีตัวที่เป็น ground นะครับ สายสีดำแล้วก็มีตัวสายรีโมทเพื่อสั่งเปิดตัวตู้ sub สำเร็จรูป ALPINE ตัวนี้ ในส่วนต่อมาเนี่ยตัวนี้มีตีนตุ๊กแกนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จริงๆก็ควรมีนะครับ เพื่อให้ตู้ sub เนี่ยมันยึดได้ค่อนข้างดีมากขึ้น แล้วก็มีตัวคู่มือครับในลักษณะแบบนี้ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีช่องสัญญาณไฟเข้านะครับ เป็นตัวปลั๊กแบบนี้นะครับ เราก็ทำการเข้าสายแบต สาย ground นะครับ แล้วก็สายรีโมท แล้วก็ทำการ connect เข้าตรงนี้ และเมื่อเราต้องการถอดเพื่อย้ายตัวตู้ sub และขนของนะครับ เราก็สามารถถอดได้แบบนี้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัวสัญญาณเข้าที่เป็น RCA เข้าบริเวณตัวนี้ฮะ แล้วเวลาที่เราต้องการจะย้ายตู้ sub ออกก็ถอดได้ มันสะดวกมากๆเลย มีฟิวส์เป็นตัว 15 แอมป์2ตัวนะครับแบบนี้ มีการตั้งตัว gain นะครับ min จนถึง max มีการตั้งในส่วนของตัว low pass filter นะครับตั้งแต่ 50 Hz ไปจนถึง 250 Hz แล้วก็มีตัวของตัว bass boost การกลับ phase การเลือกสัญญาณ in นะครับว่าอยากให้เป็น low level หรือ high level สามารถตั้งเป็นสวิตช์ได้นะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ connector แบบนี้เนี่ยมันทำให้การติดตั้ง ALPINE ตัวนี้นะครับไม่เปลืองพื้นที่ในการติดตั้ง เพราะว่าเราสามารถถอดตู้ sub ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถขนของได้เหมือนกับรถคันนี้ไม่ได้ติดตั้ง sub เลย หรือจริงๆเนี่ยผมเห็นหลาย ๆ ร้านนะครับ สามารถติดตั้งในส่วนของตัวนี้เข้ากับตัว sub ยางอะไหล่ได้ด้วย เพราะหลาย ๆ ตัวตอนนี้เนี่ยไม่มียางอะไหล่มานะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับและวิธีการติดตั้งวิธีการ connect ตัวตู้ sub สำเร็จรูป ALPINE PWE-10S4 นะครับ แล้วผมก็มาอยู่กับตัวรถตัวอย่างของเรานะครับ กับรถ Toyota Fortuner เป็นรถของลูกค้าเราเองนะครับ ใน Fortuner เองเนี่ยมันจะมีเบาะที่วางด้านหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเบาะลงให้ดูกันก่อน เมื่อเบาะของ Fortuner ลงนะครับในลักษณะแบบนี้อ่ะวางพักไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ในส่วนของตัวตู้ ALPINE ตัวนี้นะครับก็สามารถใส่ได้แบบไม่คือมันไม่ล้นออกมาเลยนะครับ ในลักษณะของการติดตั้งแบบแรกนะครับ ถ้าอยากให้เห็นดอก sub เท่ๆนะฮะเราก็ติดตั้งแบบนี้ได้ อาจจะเข้าในลักษณะแบบนี้นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะพอดีมากๆ อย่างหนึ่งที่ดีเลยนะครับ คือลูกค้าเนี่ยสามารถ adjust มุมได้เองว่าเราอยากจะติดตั้งให้ sub ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในลักษณะไหนนะครับ เรายังสามารถใส่นะครับในลักษณะที่ หันด้านตู้ sub ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้ามุมได้ จริงๆลักษณะแบบนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้เปลืองพื้นที่มากนะครับเนี่ยไม่ติดเก้าอี้นะ แล้วก็เราสามารถวางของบนนี้ได้ด้วย หรือถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการวางตู้ sub เนี่ยเราสามารถถอดสาย connector นะครับ แล้วก็ ดึงออกมา ยกไปเก็บได้ด้วย นี่ก็คือมุมการติดตั้งนะครับ ที่ผมค่อนข้าง recommend แล้วก็เชื่อว่ามันออกแบบมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลย ผมว่าเสียงมันก็ค่อนข้างดีแน่ๆนะครับ แล้วก็ชัดเจนโดดเด่นมากกว่า sub box แน่นอนเลยนะครับ มาถึงช่วงสรุปกันหน่อยดีกว่าครับ แต่ใจเย็นๆนะครับ ทุกท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมไม่ทดลองเสียงให้ฟังนะครับ คือในวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างรีบมากๆ แล้วเราก็เอามาทำการรีวิวและรีบอัพให้ทุกท่านได้ดูเลย เลยไม่ได้มีโอกาสทดลองฟังเสียง หรือว่าแชร์มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของเสียงให้ได้ลองฟังกันนะครับ แต่ว่าเมื่อรถที่มีการติดตั้งนะครับ และได้เปรียบเทียบกับตัว sub box ของ ALPINE หรือว่า sub box ยี่ห้ออื่นๆ แล้วเนี่ย ผมจะมาอธิบายเรื่องของเอกลักษณ์เสียงที่แตกต่างให้ได้ลองฟังกันนะครับ แล้วก็จะ test เสียงให้ทุกท่านได้ลองฟังด้วย อดใจรอในคลิปต่อๆไปนะครับ สัญญาว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูกันแน่นอนเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยตัวตู้ซับสำเร็จรูป ALPINE PWE-10S4 นะครับ ในตัวนี้มีความพิเศษมากกว่าตัว sub box ทั่วๆไปอย่างไร และพิเศษมากกว่า sub box ALPINE อย่างไรนะครับ ในตัวนี้เนี่ยดอก sub 10 นิ้ว เรื่องของการติดตั้ง sub เนี่ยถ้าเราไม่ตีตู้นะครับตัว sub box ก็ลงต่ำได้ในระดับหนึ่งแต่การที่มันเป็นตู้ sub สำเร็จรูปแบบนี้นะครับ และเป็นตู้แบบ band pass ด้วยทำให้เสียง sub นะครับมันต่ำแล้วก็ลึกนะครับ นุ่มน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะครับ เปรียบเสมือนกับการตีตู้เลย แต่ในปริมาตรตู้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความการคำนวณแบบที่มันเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ผมคิดว่าถ้าร้านอื่นๆนะครับ มีสูตรการตีตู้ที่พิเศษมากกว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะเด็ดมากกว่านะครับ เรื่องของการตีตู้มันก็พิเศษกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ในตัวตู้ซับสำเร็จรูปตัวนี้เสียงดีมากกว่าตัว sub box ทั่วไปแน่นอนเลย และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเราสามารถถอดออกได้ เพราะว่าตัวเข้าไฟนะครับ เป็นแบบ plug and play ในลักษณะแบบนี้ มีสัญญาณ in นะครับ เสียงเป็น high level แล้วก็เป็น low level ที่เป็น RCA และ high power แบบนี้นะครับ มีในส่วนของตัว boost bass นะครับ เพื่อเร่งเบสปรับเบสได้ตามความต้องการในเพลงที่ทุกท่านต้องการฟังแต่ละเพลงนะครับ ในส่วนของคำนิยามนะครับ ผมให้เลยว่ามันคือตู้ซับสำเร็จรูปสำหรับคนที่ต้องการเสียงเบสเสียงซับที่ชัดเจนนุ่มลึก แล้วก็มีพลังนะครับ มากกว่าการติดตั้ง sub box ทั่ว ๆ ไปนั่นเอง ใครสนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ ALPINE นะครับ ร้าน P1 Car Audio ของเรา เป็นตัวแทนจัดจำหน่าย ALPINE โดยตรงจาก F ALPINE Asia ของแท้แน่นอนนะครับ และเป็นตัวแทนโดยตรงด้วย สนใจมาทดลองดูสินค้ากันที่หน้าร้าน P1 Car Audio ได้ เรามีสาขา 12 สาขาทั่วประเทศ และสาขากรุงเทพอยู่ที่ลาดพร้าว 87 ตรงข้ามกับเซเว่นแยก 1 มาทดลองนะครับ เอาตู้ซับตัวนี้วางในรถกันก่อนว่าวางแล้วมันจะออกมาในลักษณะแบบไหน หรือสนใจสินค้านะครับ โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 02-932-3485 084-524-4433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมเกี่ยวกับนวัตกรรมในรถยนต์ เครื่องเสียงรถยนต์จากยี่ห้ออื่นๆ และ ALPINE ได้ที่ www.carpromarket.com เข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ จองคิวติดตั้งพูดคุยเกี่ยวกับงานติดตั้งนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับตัวสินค้าได้ที่ ID Line @pone และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้นะครับ การรีวิวตัวตู้ซับสำเร็จรูป 10 นิ้ว ALPINE พร้อมดอกซับแบบนี้เลย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ในตอนต่อๆไปเมื่อสินค้าในแบรนด์เครื่องเสียงรถยนต์รุ่นใหม่ๆออกมา ผมจะรีบมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันอีกแน่นอนเลย วันนี้ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวตู้ซับสำเร็จรูปรุ่นใหม่จาก ALPINE แบบ bandpass นุ่มลึกชัดเจน และน่าฟังมากกว่า sub box ทั่วๆไปในท้องตลาดวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายครับ